ท่านได้ย้อนกลับมาจำพรรษาที่วัดร้างบ้านกะเหรี่ยง ปางไม้แดงเพียงลำพังองค์เดียว ท่านบอกชาวบ้านให้ขุดเอาร่างของผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาทำบุญฌาปนกิจ เพื่อให้เขาได้ไปเกิดตามบุญบาปของตนเอง เรียนถามองค์ท่านว่า หลวงปู่โปรดผีตนนี้ไม่ได้หรือ ท่านบอก ผีนางนี้โปรดไม่ได้ เพราะจิตมันมืดบอดด้วยราคะ ราคะจิตปิดบังใจของมัน จนแสงธรรมส่องไม่ถึง องค์ท่านจึงใช้วิธีปราบเพื่อไม่ให้มันมารบกวนชาวบ้านปางไม้แดงได้อีกต่อไป หลังจากท่านให้ชาวบ้านขุดเอาร่างของผู้หญิงตายท้องกลมนี้ขึ้นมาเผาเพื่อทำบุญ จากนั้นก็ไม่ปรากฏผีผู้หญิงตายท้องกลมนางนี้ มาอาละวาดหลอกหลอนชาวบ้านปางไม้แดง ให้อกสั่นขวัญแขวนอีกเลย พอออกพรรษาแล้ว หลวงปู่ชอบท่านก็เที่ยววิเวกตามสถานที่ต่างๆในประเทศพม่า ออกจากบ้านปางไม้แดง ท่านไปจำพรรษาอยู่บ้านลีเตอะและเมืองเจียงตอง ท่านจำพรรษาอยู่ที่บ้านลีเตอะและเขตเมืองเจียงตอง2 พรรษา ปีพุทธศักราช 2485 ถึง 2486 บ้านลีเตอะเป็นหมู่บ้านของชาวไทยใหญ่ ที่บ้านลีเตอะแห่งนี้ องค์ท่านเดินทางไปโปรดคู่บารมีเก่าของท่านที่เป็นลูกสาวเศรษฐีบ้านลีเตอะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้เคยเกิดเป็นคู่ของท่านมาในสี่พุทธันดร มากกว่า1 ล้านชาติ องค์ท่านเดินทางมาโปรดสอนภาวนาให้เขา จนได้ดวงตาเห็นธรรม มีศรัทธาในพระศาสนาเมื่ออายุ 28 ปี ด้วยความปรารถนาร่วมกันมา หากใครรู้ธรรมก็ให้มาโปรดกัน หลวงปู่ชอบท่านจึงเดินทางมาโปรดคู่บารมีของท่าน ต่อมาคู่บารมีของท่านได้ออกบวชเป็นแม่ชี ท่านจึงไม่ห่วงในทางไปของคู่บารมีเก่าของตนเอง ท่านออกจากบ้านลีเตอะเมืองเจียงตอง เที่ยววิเวกไปยังสถานที่แห่งอื่น จนท่านได้มาตัดสินธรรมคว่ำวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิด อยู่ที่ถ้ำหมีเก่าบ้านหนองยวน แขวงเชียงตุง ประเทศพม่า เมื่อเวลาประมาณ 21 นาฬิกาของวันที่ 23 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2487 เป็นลูกศิษย์องค์ที่ 3 ขององค์ท่านหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ที่สำเร็จธรรมตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างสมภาคภูมิ เป็นลูกศิษย์ขององค์ท่านหลวงปู่มั่นองค์แรก ที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เตวิชโช